สวัสดีครับนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับผู้ชงที่ปรึกษาการขาย Perfect Car นะครับอยู่กับเราที่โชว์รูม Perfect Car นะครับตั้งอยู่ที่ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า เขตบางนากรุงเทพมหานครครับนะครับวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีอีกหนึ่งวันนะครับมาส่งมอบรถสวยๆนะครับให้กับคุณลูกค้าของเรากันนะครับมาสัมภาษณ์คุณลูกค้านิดนึงนะครับอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อจริงหรือเปล่า
เอาชื่อเล่นก็ได้
ชื่อกี้ค่ะ
อ่านะครับพี่พี่กี้มารับรถรุ่นอะไรครับวันนี้
เอาติด
นะครับเป็น Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก อี เนาะสวยไหมพี่คันนี้
สวยมากเลย
อ่านะครับพี่พี่กี้มาจากจังหวัดไหนครับวันนี้
มาจากสมุทรปราการเลยค่ะ
อ๋อมาจากสมุทรปราการโอเคก่อนหน้านี้มีช่องทางการติดต่อเราเข้ามายังไงบ้างครับ
อำเภอพระประแดง ก็ก็ดูจาก
Facebook
YouTube ดู YouTube กระแสดีมากแล้วก็แล้วก็แล้วก็พี่ที่รู้จักอ่ะเขาออกที่นี่แล้วสบายใจเขาก็เลยแนะนำมา
อ๋อ อ๋อ YouTube กระแสดีมาก อ๋อก็เลยแนะนำมา อ๋อครับผมก็เป็นปากต่อปากบอกต่อกันอีก่ทีเนาะพี่กี้อย่าลืมบอกต่อให้ผมด้วยนะ
ใช ได้ค่ะบริการดีมาก
อ่านะครับ อ่าเนาะครับก็คำถามสุดท้ายที่ผมกำลังจะถามเลยว่าอ่ารู้สึกยังไงนะครับมีความประทับใจยังไงกับตัวเซลล์ผู้ขายกับและโชว์รูม Perfect Car ของเรา
ก็ใส่ใจนะคะ เหมือนกับเป็นญาติคนหนึ่งเลย ตั้งแต่เริ่มต้นจนวันที่เราได้รับรถวันนี้อะ
อืม อ่าครับก็นะครับต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองคนด้วยนะครับยังไงก็ขอให้รถคันนี้นำพาแต่สิ่งดีๆมาให้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
นะครับสำหรับใครที่สนใจรถมือสองนะครับติดต่อมาที่เราได้เลยนะครับที่ผมก็ได้นะครับศูนย์ เก้า แปด สอง หก สาม สอง สาม สี่ หนึ่งครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ